นายกเทศมนตรีเมืองบางแก้วค่ะนายณัฐพงษ์แตงสุวรรณ ทางเลขาปปท.ท่านเลขาสอนชัยชูวิเชียรพร้อมด้วยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้การปปป.นะคะและเจ้าหน้าที่นำกำลังไปจับกุมนายกเปิ้ลที่ศูนย์การค้าแห่งหนึ่งห่างจากสำนักงานของเทศบาลเมืองบางแก้วประมาณ3 กิโล จุดที่ไปจับกุมเป็นสถานที่ที่นัดจ่ายเงินค่ะ แล้วก็ได้ของกลางเงินสด 1,500,000 บาท ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวเข้าจับกุมนะคะอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ก็คือนายกตกใจค่ะโยนเงินของกลางทิ้งเอาไว้ข้างรถของตัวเอง หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ขอหมายค้น4 จุดมีบ้านพักมีห้องทำงานมีบ้านของภรรยาคนที่1ภรรยาคนที่2เพื่อจะหาหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้อง การเข้าจับกุมในครั้งนี้มีรายงานนะคะว่ามีผู้ประกอบการรายหนึ่งมายื่นเรื่องกับทางปปท.มาร้องเรียนว่าถูกเรียกรับเงินสินบน25%หลังจากที่ผู้ประกอบการรายนี้ชนะการประกวดราคาโครงการจัดหาป้ายประชาสัมพันธ์จอ LED เพื่อจะแลกกับหนังสือคู่สัญญาที่นายกจะต้องเป็นคนลงนาม ไปร้องเรียนกับทางปปท.นะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยรวบรวมหลักฐานแล้วก็วางแผนเข้าจับกุมค่ะ
เนี่ยครับ คือขอ 25% นะฮะ คือจริงๆแล้วตัวเงินเนี่ยมัน3 ล้านกว่าบาทนะครับทีเนี้ยก็คือมีการนัดส่งมอบเนี่ยเหมือนกับแบ่งเป็น2งวดแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ